สวัสดีเพื่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตาม ช่องผมนะครับ ผมเป็นฝรั่งแต่รักประเทศไทยมาก ประเทศที่มีฉากสวย และอาหารอร่อยมากมายเสียงของฉัน อาจไม่พร้อมอ่านฉันหวังว่าผู้คนจะเข้าใจและสนับสนุนฉันมากขึ้น โปรดแสดงความคิดเห็นกดไลค์และแชร์วิดีโอเพื่อช่วยให้ฉันมีผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน คนแรก ขอบคุณทุกคน
เผยโฉมสาวสวยคนใหม่ในพิธีบรมราชิเษกใครที่ได้ติดตามข่าว ในวังล่าสุด ในช่วงพิธีราชาภิเษกเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม จะได้เห็นกล้องจับภาพสาวสวย แม้จะสวมหน้ากากก็ตามใครสวยกว่าในคลิปนี้ก่อนดูไปกดติดตามกดกริ่งให้ช่องกันได้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นักการเมืองติดตามภาพคู่นี้ทุกช่องทางทั้งออนไลน์และออฟไลน์สาวชุดไทยชุดไทยสีเหลืองชื่อสุภานันท์มิราซิตหรือน้องจ๋าถ่ายรูปคู่กับนายอนุทินชาญวีรกุลในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกชัยกลคนเสด็จพระราชดำเนินในพิธีบรมราชาภิเษกในวันที่อนุทินทรงพาไปทำงานที่อาคารสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล พลอ.ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและนางนราพรจันทร์โอชาพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีและภริยารวมทั้งยังนำราชาที่พระบรมมหาราชวังเพื่อดูประวัติของภรรยาอย่างเป็นทางการของนายอนุทินและปรากฏตัวครั้งแรกต่อสื่อในนิตยสาร Pride of Thailand และเป็นที่รู้จักของข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว เผยโฉมสาวสวยคนใหม่ในพิธีบรมราชิเษกใครที่ได้ติดตามข่าว ในวังล่าสุด ในช่วงพิธีราชาภิเษกเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม จะได้เห็นกล้องจับภาพสาวสวยแม้จะสวมหน้ากากก็ตามใครสวยกว่าในคลิปนี้ก่อนดูไปกดติดตามกดกริ่งให้ช่องกันได้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนักการเมืองติดตามภาพคู่นี้ทุกช่องทางทั้งออนไลน์และออฟไลน์สาวชุดไทยชุดไทยสีเหลืองชื่อสุภานันท์มิราซิตหรือน้องจ๋าถ่ายรูปคู่กับนายอนุทินชาญวีรกุลในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกชัยกลคนเสด็จพระราชดำเนินในพิธีบรมราชาภิเษกในวันที่อนุทินทรงพาไปทำงานที่อาคารสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล พลอ.ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและนางนราพรจันทร์โอชาพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีและภริยารวมทั้งยังนำราชาที่พระบรมมหาราชวังเพื่อดูประวัติของภรรยาอย่างเป็นทางการของนายอนุทินและปรากฏตัวครั้งแรกต่อสื่อในนิตยสาร Pride of Thailand และเป็นที่รู้จักของข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว เมื่อศศิธรจดทะเบียนสมรสกับนายอนุทินและดำรงตำแหน่งรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารแรงโชคจันวีรีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับปากช่องนครราชสีมาที่หนึ่งอนุทินมีเวลาห้าปีในการบินและเล่นกอล์ฟที่นั่นกำลังใช้ชีวิตใหม่กับศศิธรมีข่าวหย่าร้างเกิดขึ้นในสังคมชั้นสูงตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายอนุทินกล่าวอย่างเป็นทางการทั้งสองฝ่ายไม่เห็นด้วยว่ารายการทรัพย์สินและหนี้สินที่มีชื่อคู่สัญญาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือก่อนจัดตั้งโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหมดลงแล้วทั้งสองฝ่ายตกลงทำบันทึกความเข้าใจเมื่อสิ้นสุดการจดทะเอ บียนอย่าร่วมกันเป็นสามีภริยาทั้งสองฝ่ายไม่มีบุตรร่วมกันแต่ต้องใช้สิทธิความเป็นบิดามารดาในรูปแบบใดๆโดยมี ปปชดังนี้หนึ่งบัตรเครดิตสามใบสองนายอนุทินยอมให้เงินแต่นางสาวศศิธรห้าสิบล้านบาทสามรายจ่ายจำนวนเงิน สามหมื่น บาทโอนเข้าบัญชีนางสาวสิทธิ์ทุกเดือนภายในวันที่ห้าของทุกเดือนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป และจะสิ้นสุดลงเมื่อคู่สัญญาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเซ็นสัญญากับคู่สัญญาที่ ยี่สิบ รถยนต์ใหม่ หรือคู่ครองใหม่ ตามพรบสี่จ่ายเบี้ยประกันสุขภาพประจำปีของนางสาววสิธรจะสิ้นสุดลงเมื่อคู่สัญญาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือผู้งอนามถึงแก่ความตายฝ่ายที่สองส่งรถใหม่ หรือมีคู่ชีวิตใหม่ โดยทำเงิน ห้า ล้านบาท เพื่อช่วยปรับปรุงบ้านประชาชื่น หก ให้เป็นบ้านขมุอพาร์ตเมนต์บน พื้นที่ สองร้อยสิบสอง ตารางเมตร เท่ากับรักครั้งใหม่นี้ละเอียดแต่สะท้อนว่าน้องจ๋าคือใจของอนุทินน้องจ๋าเปิดร้านกาแฟชื่อหน้าออฟฟิศร้านค้าส่วนใหญ่ขายเครื่องดื่มและอาหาร อ่านข้อมูลส่วนบุคคลนักข่าวทหารชื่อดังยังไม่เคยเห็นและเผยภาพหวานของอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีวัย ห้าสิบห้า ปี รัฐมนตรีว่าการ สาธารณสุขถูกนำตัวมาอีกครั้งโดยเสด็จไปร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนหน้านั้นนายอนุทินยังพาปู่ไปงานต่างๆงานต่างๆ เช่นงานแต่งงานงานพิธีต่างๆ ได้รู้จักกับนักข่าว ในทำเนียบรัฐบาลพร้อมพาลูกๆไปร่วมกิจกรรมกับลูกชายและลูกสาวสนิทสนมกันและรอคอยข่าวดีในเร็วๆนี้ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของคลิปเก่าขอบคุณที่รับชมสวัสดีทุกคนครับ